ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่เขตบางคอแหลม ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 6 ศูนย์ ก็ยังขาดแคลนอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ โดยเฉพาะช่วงนี้ปัญหาของฝุ่น PM ซึ่งเป็นปัญหาที่กระทบกับทุกท่าน เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยมีแนวความคิดที่อยากจะพัฒนา ศูนย์เด็กเล็กตรงจุดนี้ให้เป็นห้องเรียนปลอดฝุ่น เพราะที่ผ่านมาก็มีการนำเสนอจากหน่วยงานรัฐ หรือภาครัฐ แต่ก็ยังไม่มีการทำงานแบบจริงจังหรือที่ชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับ ผมอยากจะผลักดันเข้าไปแก้ไขข้อบัญญัติต่างๆ ตรงนี้ให้เกิดขึ้นจริงกับคนกรุงเทพให้นักเรียน หรือว่าน้องๆเราได้เรียนอย่างอบอุ่น ได้เรียนอย่างปลอดภัยจะดีไหมครับ ถ้าวันนี้เรามีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งรู้ได้แบบเรียลไทม์ตัวบอกที่เป็นดิจิตอลจะบอก ค่าฝุ่นของท่านแต่ละชุมชน ถ้าเราไปติดตั้งท่านจะได้เห็นเลยว่า ตอนนี้สภาพอากาศเป็นยังไง ท่านจะได้ป้องกันตัวเอง ตรงจุดนี้ผมคิดว่าสำคัญดีกว่าเอาธงไปติดธงส้มธงเขียวธงแดง แล้วมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลง ผมอยากจะผลักดันในเรื่องของศูนย์การเรียนรู้ให้ทุกท่านได้เปิดโอกาสให้ทุกท่าน เข้าไปใช้เป็นศูนย์ที่น้องๆ อยากจะเรียนอะไร อยากจะรู้อะไร อยากจะศึกษาอะไร ก็สามารถมาที่ศูนย์นี้ได้ โดยจะมีวิทยากรที่มีความชำนาญในแต่ละด้านให้ความรู้กับทุกท่าน จะเปิดโอกาสให้กับคนทุกเพศทุกวัยได้เข้ามาศึกษาและก็เรียนรู้แบบเท่าเทียมกันและที่สำคัญก็จะเป็นหน่วยงานของรัฐที่จะต้องดูแลในเรื่องของ การเรียนรู้ตรงจุดนี้ ส่วนใหญ่น้องๆออกจากนอกระบบกันเยอะนะครับ จะสะท้อนความต้องการของน้องๆว่าน้องๆอยากจะเป็นอะไร น้องๆอยากจะเรียนอะไรได้อีกช่องทางหนึ่ง ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าปัญหาขยะนะครับ ก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆในเรื่องของการคัดแยกขยะ ซึ่งที่ผ่านมาทางกทมเองก็มีโครงการต่างๆ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและยั่งยืน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องย้อนกลับมาในเรื่องของบุคลากร ในเรื่องของเทคโนโลยีการจัดเก็บที่เราจะต้องเข้าไปพัฒนาหรือปรับปรุงในส่วนนี้นะครับ เราจะเน้นในเรื่องของบุคลากรก่อน ถ้าบุคลากรนะครับมีความสามารถแล้วก็เข้าไปจัดเก็บได้ทันท่วงเวลาในการจัดเก็บเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสวัสดิการให้กับ ลูกจ้างนะครับ อาจจะลดจำนวนของลูกจ้างลงนะครับ แต่ว่าไปใช้เครื่องมือในเรื่องของการจัดเก็บมากขึ้น นะครับ ตรงจุดนี้เราก็ต้องเข้าไปแก้พระราชบัญญัติต่างๆนะครับ ให้พนักงานหรือเจ้าหน้าที่มีสวัสดิการที่ดีขึ้นนะครับ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ของ บุคลากรในเรื่องของการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นพูดง่ายๆเราใช้บุคลากรน้อยลงแต่ใช้เครื่องมือมากขึ้นในการบริหารและจัดการตรงนี้นะครับภายใน100วันผมหวังว่าคงจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงตรงจุดนี้และ1ปีก็สามารถที่จะดำเนินการได้เลยก็ขอขอบคุณกรรมการทุกท่านนะครับที่ ได้ให้โอกาสผมมานำเสนอในเรื่องของการ แก้ไข ปัญหากรุงเทพมหานคร รวมถึงปัญหาที่ผมได้รวบรวมมาเป็นวาระต่างๆในการนำเสนอผ่านไปยังพรรคเพราะฉะนั้นแล้วผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพรรคนะครับจะให้โอกาสผมในการเข้าไปทำงานและแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้อย่างตรงจุดขอบคุณครับ